ในช่วงแรกนี้เป็นคิวของควานช้างและญาติควานช้างทุกตัว
อะจอยยางกลับกับพี่บัวผู้โยขาหลัง <laughs> ขาหลังอย่าเตะล่ะ <laughs>
นะครับ 500 ตรงนี้สังเกตดูครับนั่งครับเดินไปตามเก้าอี้สีเหลืองนะครับ
พี่บัวมาสนใจเลยจอยเลยพี่บัวสนใจแต่แม่
เสียครับ เดินเข้าเก้าอี้สีเหลืองนะครับมี70ตัว70คิว
โอ้พี่บัวสนใจแต่แม่ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะบ้านน้องบุญหลายจอยเรานะคะมีผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายนะคะก็จะมีเสื้อนะคะเสื้อของน้องบุญหลายจอยเรานะคะ แล้วก็จะมี กระเป๋านะคะกระเป๋าผ้าของน้องบุญหลายจอยเรานะคะนี่ค่ะมีหมอนค่ะหมอนน้องบุญหลายจอยเราค่ะจัดจำหน่ายนะคะผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะของบ้านน้องบุญหลายจอยเราก็จะเป็นกระติบข้าวนะคะเป็นงาน handmade ค่ะ สานมือทั้งใบนะคะ ยังไงก็แม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์บ้านน้องบุญหลายจอยเราด้วยละกันนะคะสามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่เพจพายบุญหลายจอยนะคะหรือไม่ก็ ID Line แม่นางนะคะเดี๋ยวแม่นางจะขึ้นให้เลยนะคะยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะพบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จอยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่ก็มาถึงงานแล้วนะคะมาถึงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูบรรยากาศค่ะช้างเยอะมากค่ะ ตอนนี้ท่านประธานในพิธีกำลังเปิดงานอยู่นะคะ อันนี้น้องแก้วตาแก้วตาใส่ชุดเป็นแล้วได้แล้ว แต่จอยเรายังไม่ได้เลย
จบในนามของผู้เข้ารับการฉีดวัคซีน
ดู ดื้อมากเลย
ทั้งควานช้างเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านกราบขอบพระคุณท่าน
<laughs> ดื้อมากเลย
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูงยิ่งที่ได้ให้เกียรติ
อันนี้รุ่นเดียวกับอีแม่นะคะนี่
มาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารทุกท่านร่วมถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับในการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
นะ รุ่นเดียวกับอีแม่นะคะ ไม่รู้จะกลับบ้านได้ไหมนะคะเพราะว่าติดกันมากเลย
เปิดประตูสู่การท่องเที่ยวในวันที่ 4 สิงหาคม 2564 ครับขอเชิญทุกท่านครับคณะผู้บริหารจาก
ลูกหลา ไม่ใหญ่เลยนะลูก
ทุกส่วนนะครับจากโรงพยาบาลสัตตูนะครับวันนี้ก็ได้มา พร้อมกันครับ
กุดเอ้ยกุดจะเห็นหลานหน่อยเด้อกุด
หลังจากถ่ายภาพ ไว้เป็นที่ระลึกแล้ว ท่านรองสิริศักดิ์ร่วมพัฒนาจะขอฉีดวัคซีนที่ด้านหน้าป้ายนี้อย่างรวดเร็วนะครับ
นี่ยายกุดนะคะช้างเท่าแก่อีกเชือกหนึ่ง
เป็นภาพประวัติศาสตร์ครับวันนี้
ช้างเท่าแก่อีกเชือกหนึ่งนะคะ เบิงเบิงเบิงไปตะลือก้น
การฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เปิดประตูสู่การท่องเที่ยว
ลือต้นไม่ไงเนี่ยลูก ช้างเท่าแก่อีกเชือกหนึ่งแต่ก่อนจะไปด้วยกันจะติดอีแม่มากเลย
ขอกราบขอบคุณทุกภาคส่วนครับที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันครับกราบขอบพระคุณครับ
อีพ่อเด็ดอันนี้ให้ พ่อกระเด็ดใส่ถุงเสือไปนะติล่ะ
ครับลำดับถัดไปท่าน
ไอ้
รองสิริศักดิ์ร่วมพัฒนาครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
เด็ดใส่ถุงเสือไปนะไปหนัง ดู สงสารคุณยาย
ในฐานะคนท้องที่นะครับจะได้ฉีดวัคซีน
คุณยายดึงคุณยายหนีออกเพราะสันอะจอย แก่งคุณยาย กลับบ้านบ่ได้บอกแล้วว่ากลับบ้านบ่ได้ละบ้าน
ครับในวันนี้
<laughs> คุณยายไม่
ด้วยความอบอุ่นนะครับเป็นการมาให้กำลังใจ
ฮะ เออ
ผู้เข้ารับการฉีดวัคซีน
คุณยายไม่อยากเดิน
ทั้งหมด
ติดอีแม่เรามาก
1,000 รายนะครับ ก็ท่านก็ได้ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ ขอบพระคุณคณะเจ้าหน้าที่บุคลากรทางแพทย์จากโรงพยาบาลท่าตูมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระโททั้ง3แห่งนะครับผู้นำชุมชนการท่องเที่ยวขณะนี้ท่านรองสิริศักดิ์ร่วมพัฒนากำลังจะรับการฉีดวัคซีนครับ เป็นครั้งแรกเป็นแห่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะครับ
มาร่วมเปิดงานนะคะเขามีการฉีดวัคซีนนะ
ที่มีขบวนช้างมาร่วมในการ รับการฉีดวัคซีนนะครับเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ
พอก่อน
สอง อ้าวเปิดเข็มแล้ว เปิดเข็มแล้วนะครับ อ้าว โชว์เข็มครับโชว์เข็ม วัคซีนของจริงนะครับ ของจริงนะครับวัคซีนของแท้ ที่จะเข้าไปสร้างภูมิคุ้มกันหมู่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรานะครับโดยท่านรองสิริศักดิ์ร่วมพัฒนาเอากดไลค์นะครับยกมือกดไลค์ขณะฉีดนะครับ
นะ แมน เอาไปนะ เอาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับพี่น้องครับปรบมือให้กำลังใจ
เขามาร่วมงานกันมาร่วมงาน
รองสิริศักดิ์ร่วมพัฒนาฉีดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
<laughs>
เข็มแรกนะครับชูกันหน่อยท่านรอง ท่านรองกำลังจับมือชูเลยนะครับนี่จะได้เข้มแข็งเข้มแข็งนะครับ
ลำลึกอาชีพเก่าก่อน
ขอให้ทุกท่านได้สุขภาพดีและมีความสุขครับพี่น้องทุกท่านครับ
มันสิเข่าสนิมแล้วเพราะ แล้วว่ามันสิเข่าสนิม
ไปก็นะครับพี่น้องทุกท่านก็จะได้รับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึง
ถ่ายรูปกับตัวน้อยได้นะครับ
เออ
ครอบคลุม 1,000 รายวันนี้นะครับ
โอ้ยสร้างข่อยมันทองกันแท้นี่มันกินแนวสด
ของจังไหนว่ามีทบผูมาไก่อยู่
ครับลำดับถัดไปคณะผู้บริหารระดับสูงของจังหวัดนะครับโดยท่านรองผู้ว่า
แสดงว่าน้อยกับท้องเจ้าน้อยกับกินคือกันนี่
สมศักดิ์อินสันก็จะได้ เข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนและก็ให้กำลังใจคณะ
ไอ้เหรอ
บุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลท่าตูมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระโพทั้ง3แห่งนะครับ ที่มาให้บริการในวันนี้ขอจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านนายแพทย์ยุทธนานะครับท่านก็มาร่วมด้วย
พอเบิร์ดบอกมาแล้วให้มันคุ้มค่าก็พูดพี่บัวอยู่พุ่น
ท่านสาธารณ
นิ่งเลยนะ
ในขณะนี้นั้นนะครับท่านประธานในพิธีก็ยุทธนานะครับก็ได้
หาวจากแต่ทางออกจากบ้านนะ
เข้าเยี่ยมให้กำลังใจทีม
อันกกกล้วยอยู่ในสวนน่ะมันจะได้มันจังขัวถึง
แพทย์พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลท่าตูมและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระโพนะครับ
อันกกกล้วยหญ้าน่ะแม่ไปขวดเอาใบดึงใบลงมาก็เลยว่า บออัน มันอยู่ทางในนะก็บ่ได้เอาไปไกลนะมันเอ้ยมันจะดึงกันได้
ที่มาให้บริการในการ
คุณพี่บัวกลับแล้วกลับพร้อมพี่บัวบ่
ฉีดวัคซีน ถือว่าเป็นการออกฉีดวัคซีนนอกสถานที่โดย
กลับพร้อมพี่บัวไป
เลือกที่โครงการโลกของช้างในศูนย์คชศึกษาบ้านปางกลาง
ไปกลับบ้านพร้อมพี่บัวกันดีกว่า
ของเรานะครับก็
นายอุ้ย
การฉีดวัคซีนครอบคลุม 1,000 รายประกอบไปด้วยควานช้างและญาติญาติควานช้างผู้ประกอบการร้านค้าภายในโครงการนะครับ
อันนี้ทางดินจะมาแหลม เอาง่าหน่อยทางดินจนแหลมเบิดเอา เร็วๆๆไปลัดพี่บัว
แล้วก็ควานช้างจาก
ลัดพี่บัวดีกว่า
โครงการสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ควานช้างที่ตกงานซึ่งก็มีส่วนร่วมในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
พี่บัวพี่บัว
เป็นการเตรียมตัวเปิดประตูสู่การท่องเที่ยวในโอกาสต่อไปนะครับ
พี่บัวคือญาติอาจอยคือประกาศย่างวะ
ครับขณะนี้มีผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีน
พี่บัวโอ้โห
แล้ว หลายท่านครับนั่งพักรอที่เต็นท์
อะไร
อาจจะเป็นเก้าอี้เขียวเหลืองนะครับที่ฉีดเรียบร้อยนะครับ
ไม่เป็นไร
ฉีดเรียบร้อยรับไปก็ออกมาจะได้รับไอศกรีมเย็นๆโดยหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ไม่เป็นไร นี่เจอพี่บัวครับเจอพี่บัว
นอกจากนั้นท่านรองกิติศักดิ์ร่วมพัฒนายังบริการแล้วก็จะให้ดื่มน้ำ ครับ แต่จะไม่ค่อยดื่มน้ำเย็นมากเท่าไหร่อันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครั่บ
นี เดินกลับกับพี่บัวครับ
เดินมาอีกแล้วนะครับนะฮะผู้ที่รับบัตรคิวเสร็จแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับในช่วงแรกนี้เป็นคิวของควานช้างและญาติควานช้างตัว
อาจอยย่างกลับกับพี่บัวผู้โยขาหลัง
ครับ 500
ขาหลังจะเตะละ
มาดูและสังเกตดีๆครับพี่น้องครับเดินไปตามเก้าอี้สีเหลืองนะครับ
พี่บัวมาสนใจเลยจอยเลยพี่บัวสนใจแต่แม่
สีเหลืองครับ เดินอ้อมเก้าอี้สีเหลืองนะครับมี70ตัว70คิวนะครับ
โอ้พี่บัวสนใจแต่แม่
มานั่งรอเรียกเข้าคิวไปเรื่อยๆนะครับก็จนเข้ากับพิธีครั้งละ10คน
ดากข้างหลังมีแต่ตันๆเลย ดากข้างหลังมีแต่ตันๆเลย
กำลังกดกำลังไม่ไปกระตุ้นหัวใจไอ้กำลัง กดหัวใจตู้ไอ้
เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็
ดูพี่สีตาตามไม่ห่างนะคะ
ท่านประธานและคณะ การอยู่ระหว่างการเยี่ยมให้กำลังใจผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนนะครับ ผู้ที่ฉีดเรียบร้อยแล้วก็อยู่ที่เก้าอี้เขียวเหลืองนะฮะ ฉีดผ่านการฉีดมาแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นเข็มแรกของวันนี้ ครับในนามของ โครงการโลกของช้างศูนย์คชศึกิษาขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง
ยังมีพี่เล ศ อันนี้แม่นางไม่รู้ว่าพี่อะไรยังทีหลัง
ส่วนยิ่งนะครับ กราบขอบพระคุณไปยังท่านผอ.
ยางน้ำขุ่นพี่เลย
องค์การสวนสัตว์ ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับให้เกียรติมาร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็นำ
ยางน้ำหนาเลย
ควายช้างมาร่วมรับวัคซีนด้วยนะครับ
ยางอันนี้ ยางไก่มูบ่ได้เดมู
แล้วก็มีบรรดาสื่อมวลชนโดยเฉพาะช่อง7สีที่พุ่งมาชม
โอ้ลูกกูพ่อ
บรรยากาศตั้งแต่
อุ้ย
ก่อนจะเปิดงาน
มาเด้อขวัญเอ้ย
พิธีเปิดงานและก็หลังจาก
สะดุดล้มเมื่อกี้น่ะ
เปิดงานเสร็จก็เป็นบรรยากาศ
โอ้ตายหาและเสียสื่อหนักเลงเลย
ผ่านการฉีดเรียบร้อยแล้วมานั่งพักคอยรอกลับบ้าน
อุ้ยดึงแม่ไปหาพี่บัว
ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าการฉีดจะรันไปตามลำดับได้ดีมากนะครับ เอาละครับฉีดแล้วเดินเร็วเลยครับ หดไวได้นะครับท่านผู้เก้าอี้ว่างแล้ว ผู้สูงอายุเดินไม่ไหวมีรถรางของศูนย์คชศึกษาบริการ
ไว้พ่อ
ที่เดินกลับไม่ไหวก็ขี่รถรางของศูนย์คชศึกษาบริการได้
อยากไปหาพี่บัวอย่างแหงเลย
ส่งถึงบ้านครับส่งถึงรถ
เมียจ๋า อีหลา ลาเอ้ยโอ้ โอ้เมเม เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตอนเช้าคุณต้นข้าวด้วยเก้าอี้เหลืองว่างตอนนี้ว่างนะครับสองแถว ดูเก้าอี้เรานี่คือ ส่งถึงวัดเลยครับ
พี่บัวพี่บัว
ที่งานตาม
ซื้อหยังนี่อายอุ้ยเตะน้อง โอ้บุญคล้องนะบุญคล้องคือเปลี่ยนมาดูแท้ อุ้ยเตะน้อง
เจอนั่นแล้วเจอ
อุ้ยเตะน้องพี่บุญคล้องเตะน้อง
ครูปั๊บแล้วเจอครูปั๊บแล้ว
เอาไหมเอาไหมดู เอาไหมดู พอเอาไหมดูฮึบฮึบ ฮะนี่ง่าแทงนี่เฮ้ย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  ดึงหางดึงหางแล้วพ่อดึงหาง
น้อย
ป้าป้าป้ากลับบ้านพอแล้วพอแล้ว พอแล้วกลับบ้าน แล้วเดี๋ยวเอาไปอยู่มากลับบ้าน
ยางไปน้ำเพิ่น
ฮะ
ไปยางไปน้ำเพิ่น
ใครเขาใส่ไปน้ำอยู่บ่ เขาไม่ไปน้ำดอกนี่
ไปบาดเขียว น้อย
ป้าป้าป้า <laughs>
ลงไปเอามากำก่อน
จอยเจอคู่ปรับใหม่แล้วนะคะเจอพี่บุญคอง พี่บุญคองเตะเอา
เดี๋ยวพามันไปทูอันนั้นก่อนทูตัวก่อน
ชูตัวใส่ ทู ว่าทูอยู่นี่ป่ะ
ไหน
อยู่นี่มีสายย่าง
สร้างมาท่านใหญ่อยู่ เนาะ คนที่ได้เฮ็ดจังไดก็ได้ดอก
เดินทางกลับบ้านค่ะหาวคือเก่าค่ะ ย่างกลับบ้านหาวคือเก่าเนาะ ยังไงแม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ
ไปหานาโน่
ก็ฝากติดตามด้วยกันนะคะให้กำลังใจ ลูกชายเราน้องบุญหลายใจกับคุณแม่จันทิพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ